น้ำแข็งสวยๆ กาแฟหอมๆ เมนูอะไรดีเอ่ย เมนูอะไรดีเอ่ยสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปนึกเมนูก่อนนะคะ อืมกำลังล้าง น้ำส้มพอดีค่ะ ขอแกน <laughs> ขอส้มที่ล้างมาหนึ่งลูก แล้วก็ไปเอามะนาวมาอีกหนึ่งลูก โอ้ ลูกเกือบเท่ากันเลย อันนี้มะนาว อันนี้ส้ม มาใส่กาแฟกันค่ะ ส้มช่วยแก้ท้องผูกกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต บำรุงหัวใจ ยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย ลดความเสี่ยงของโรคสโตรก แล้วก็ป้องกันมะเร็งและประโยชน์อีกหลายอย่างค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่นบรรเทาอาการปวดศีรษะ ช่วยขับเสมหะ บรรเทาเสียงแหบ บำรุงผิวพรรณ แก้อาเจียน ช่วยเจริญอาหาร และเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะคะ ทำให้หลับสบายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังแก้เป็นลมวิงเวียน แล้วก็แก้เมาเหล้าได้ด้วยนะคะ และประโยชน์อีกมากมายค่ะ นี่อุปกรณ์ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กาแฟกันค่ะ อันนี้เราพักกาแฟไว้ให้เย็นแล้วก็ นี่ช่วยคั้น น้ำส้มกับน้ำมะนาวค่ะ มาค่ะ บีบกันเลยค่ะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะน้ำ โอ้ ไม่เห็นมั้ง น้ำส้มก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย ได้น้ำอย่างเยอะนะคะ อาจจะได้ใช้มะนาวแค่ หนึ่งซีก ก็จะลองเทกาแฟก่อนแล้วตามด้วยมะนาวนะคะ ตามใจฉันเลยนะเนี่ย อ๋อ โอ้โอ้โอ้กลืนสีส้มซะแล้ว ระหว่างนี้น้ำแข็งรวบลงไปตามด้วยมะนาวน่าจะได้แค่ครึ่งลูกนะคะ อ้าว นี่ไงอุ้ยหอม กาแฟน้ำส้มมะนาวที่ได้ สีก็ไม่ค่อยแยกเท่าไหร่เพราะน้ำแข็งมันละลายแล้วรูปลงไป นี่ถึงไม่แยกชั้นก็สวยงาม มีความน้ำแข็งโรยไปอีก <laughs> ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน อุ้ย ละมุนมากกาแฟมาเจอมะนาวกับส้มพร้อมๆกัน กลายเป็นหวานกลมกล่อมอ่ะ ลืมรสเปรี้ยวไปได้เลยค่ะ สดชื่น อร่อยมากๆเลยค่ะ